หลังผ่านพ้นมายาวนานกับการลาจากไปของอดีตขุนคลังป้ายแดงอย่างนายปรีดีดาวฉายที่ใช้เวลาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังไม่นานจนถึงวันนี้ตำแหน่งดังกล่าวยังคงว่างอยู่ท่ามกลางกระแสหลากหลายกับผู้ที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งทั้งคนที่ดูท่าทีที่อยากเข้ามาดำรงตำแหน่งอย่างนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังที่อยากขึ้นเฝ้ากรุขุนคลังเต็มแก่ตั้งแต่สมัยนายอุตตมะสาวนายนลาจากไปเพื่อเปิดเส้นทางผลักดันให้นางนฤมลภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานย้ายข้ามห้วยเข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังซึ่งหากมองเกมนี้ทุกอย่างอาจจะยังไม่ลงตัวเพราะหากปัญหาดังกล่าวลงตัวทุกวันนี้คงได้เห็นหน้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่ไปแล้ว แต่การทาบทามบุคคลภายนอกวงการการเมืองยังมีกระแสข่าวเข้ามาไม่หยุดยั้งซึ่งส่วนใหญ่มักเป็นลูกหม้อกระทรวงการคลังแต่อ้อนแต่ออดและปิดฉากเกษียณอายุราชการในตำแหน่งปลัดกระทรวงการคลังแทบทั้งสิ้น รายชื่อแรกอย่างนายอารีพงษ์ภู่ชอุ่มที่มีกระแสข่าวการทาบทามจากนายกรัฐมนตรีแต่สุดท้ายเจ้าตัวก็ออกมาตอบปัด ไม่รับตำแหน่งดังกล่าว ซึ่งหากเจ้าตัวบอกปัดตำแหน่งดังกล่าวไปแล้วก็เห็นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากนายสมชัยสัจพงศ์อดีตปลัดกระทรวงการคลังที่มีรอยร้าวในการทำงานสมัยรับราชการกับนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์อดีตรองนายกรัฐมนตรีทำให้ถูกย้ายข้ามกระทรวงจนต้องชิงลาออกจากราชการไปก่อนซึ่งมองมาถึงมุมนี้อาจมีความเป็นไปได้ว่าหลังจากนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ไม่มีตำแหน่งในรัฐบาลและไม่ได้ทำงานร่วมกับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วมีความเป็นไปได้สูงที่นายสมชัยสัจพงศ์จะเข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่เพราะถือเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถเคยดำรงตำแหน่งที่มีความสำคัญและเป็นมันสมองของกระทรวงการคลังอย่างสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะตำแหน่งผู้อำนวยการมาแล้วพร้อมกับเครื่องหมายการันตีเรื่องการหารายได้ให้กับภาครัฐกับการควบคุมกรมสองกรมในการจัดเก็บภาษีไม่ว่าจะเป็นกรมศุลกากรและกรมสรรพสามิต ทั้งนี้ที่ผ่านมานายรังสรรค์ศรีวรศาสตร์อดีตปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยกับทางสำนักข่าว INNNEWS ว่าสมัยรับราชการเคยได้ร่วมทำงานกับนายสมชัยสัจพงศ์เป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถด้านการคลังและเศรษฐกิจมหภาคหากเข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีก็น่าจะเป็นที่จับตามองแต่ทั้งนี้มองว่าการเข้ามาทำงานการเมืองนั้นคงไม่เหมือนการทำงานสมัยรับราชการซึ่งการจะได้รับตำแหน่งหรือไม่นั้นในครั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจส่วนบุคคลด้วย อย่างไรก็ตามการสรรหารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่คาดว่าน่าจะจบลงเร็วๆนี้เพราะทางกระทรวงการคลังในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ได้มีการนำช้างคู่ประจำกระทรวงการคลังกลับเข้ามาประจำที่เดิมเรียบร้อยแล้ว พร้อมทำพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฉลองสมโภชช้างคู่หลังผุพังจนต้องนำไปซ่อมแซมยาวนานกว่า ห้า ปี ตั้งแต่สมัยนายสมหมายภาษียังดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังยุคคสช.ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งการกลับมาของช้างคู่คลังในครั้งนี้อาจมารอเสริมบารมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่ก็เป็นได้ เพราะถือว่าช้างคู่นั้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงการคลัง เป็นขวัญกำลังใจและเป็นที่ยึดเหนี่ยวให้ข้าราชการรวมไปถึงบุคคลทั้งหลายในกระทรวงการคลังยึดมั่นในการทำงาน